ดินเป็นกรดรากเน่าโคนเน่า ถึงใบ หนอน รา แมลง แล้วก็เพลี้ย ถ้าทางใบไม่ดีผลผลิตเราก็ไม่ดี กำไรก็หดหาย
สวัสดีค่ะ ชื่อยุ้ยค่ะ ระดาภาสุขใจ เป็น ซี อี โอ ของปุ๋ยทุเรียนยิ้มค่ะ คือก่อนที่จะทำแบรนด์ทุเรียนยิ้มเนี่ยก็คือครอบครัวเนี่ยมีอาชีพเป็นเกษตรกร แต่ด้วยความที่ว่าตัวเองอ่ะไม่ค่อยได้ลงมือทำเองเลย มีคุณพ่อทำ แต่ตอนหลังคุณพ่อเสียก็ต้องลงมาลงมือเองมาเป็นเกษตรกรเต็มตัว ตอนที่คุณพ่อเสียก็ไม่ได้ถ่ายทอดอะไรไว้เกี่ยวกับปุ๋ยยา แล้วก็ต้องไปซื้อตามร้านปุ๋ยร้านยา ก็ไปขอคำแนะนำจากเขา พอเราไม่มีความรู้อะอะไรที่ใครว่าดีอะเราก็ลอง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  มันก็เกิดการหมดเปลือง ผลปรากฏเวลาสิ้นฤดูการผลิตนะคะ พอเก็บฤดูการผลิตเสร็จแล้วผลลัพธ์ที่ออกมาคือเราอะขาดทุน ขาดทุนจากค่าปุ๋ยค่ายาต้นก็ป่วยดินก็เสีย ก็เลยรู้สึกว่าอันนี้มันอาจจะไม่ใช่ไม่ใช่ทางที่อาจจะถูกสักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย ด้วยตัวเองอะจบเกษตรมาด้วย ก็พอจะมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องพืชสรีระของพืช ความต้องการของพืชต่างๆ แต่ว่าความรู้ในเรื่องของตัววัตถุดิบในการที่จะใช้ทำยาในการที่จะทำปุ๋ยเนี่ยยังไม่ค่อยมีความรู้ ก็ไปหาข้อมูลเพิ่มปรึกษาอาจารย์ที่มหาลัย วัตถุดิบแต่ละตัวเนี่ยแหล่งมันเป็นยังไง เกรดที่ดีที่สุดอยู่ประเทศอะไร ก็เริ่มศึกษาเริ่มศึกษาหาข้อมูล ยุ้ยเลยตัดสินใจทำแบรนด์ทุเรียนยิ้ม แล้วก็เริ่มการปรุงปุ๋ยเองแหละ แต่ว่าเราไม่ได้ปรุงแบบตามวิถีชาวบ้านนะ คือเข้าห้องแลบตรวจเช็คปรุงจากโรงงาน เราต้องการแบบนี้แบบนี้แบบนี้ ซึ่งบางตัวโรงงานก็จะสั่งวัตถุดิบให้เรา บางตัวเราก็สั่งเองเข้ามาเอง แล้วผสมตามสูตรเอามาทดลองใช้กับแปลง แต่ว่ามันก็ไม่ได้จะประสบความสำเร็จในครั้งแรกทีเดียวนะคะ คือมันก็จะต้องหลายครั้งอะซึ่งพอผลออกจากห้องแลบมาแล้วเนี่ยมันดีแล้วธาตุอาหารครบถ้วนมากแล้ว แต่พอมาลงแปลงจริงๆอ่ะ มันก็มีบางส่วนที่มันต้องแก้ไข ต้องปรับปรุงอะไรเงี้ย แล้วก็เทสใช้จนว่าโอเคมันตอบโจทย์แล้ว เมื่อใช้ไปแล้วเนี่ย เราก็ต้องรอไปอีกว่าผลข้างเคียงของมันอ่ะ ต้นเราอ่ะมันจะป่วยไหม จะโรคแทรกไหม เพราะว่าโอเคทุกอย่างผ่านแล้ว เราก็ค่อยถึงจะได้เอามาให้เกษตรกรเริ่มทดลองใช้ในวงกว้างขึ้น ก็ถึงจะออกมาเป็นผลิตภัณฑ์หนึ่งชิ้น หนึ่ง product คือก่อนที่เราจะทำแบรนด์เนี่ยเราจะมีโจทย์ตั้งของเราเลย คือต่อให้ต้นทุนมันจะสูงแค่ไหนอ่ะหนึ่งต้องเป็นนวัตกรรมใหม่ๆสองคุณภาพต้องได้มาตรฐานสามต้องใช้งานง่ายแล้วก็เห็นผลไว โดยที่ไม่มีผลข้างเคียงหรือเกิดผลข้างเคียงน้อยที่สุด อย่างปุ๋ยชีวภาพตราทุเรียนยิ้มของเรานะคะ ก็เป็นหนึ่งในไม่กี่แบรนด์ในประเทศไทยที่กรมวิชาการเกษตรรับรองความถูกต้องได้มาตรฐานในแบรนด์ทุเรียนยิ้มของเราอะสิ่งที่คาดหวังก็คือเกษตรกรมือใหม่ หรือว่าเกษตรกรที่เป็นเกษตรกรอยู่แล้วอะมีตัวช่วยที่ง่ายขึ้นประหยัดขึ้น อะไรที่มันช่วยลดต้นทุน มันสะดวกใช้งานง่าย มือใหม่ก็สามารถใช้ได้ แล้วก็ไม่ต้องมีหลายตัวซ้ำซ้อนเนี่ยก็สร้างกำไรได้มากขึ้นเนี่ยนั่นก็เป็นความปรารถนาของปุ๋ยทุเรียนยิ้มเลยค่ะ
จากใจของเกษตรกร ตั้งแต่รู้จักกับผลิตภัณฑ์ของทุเรียนยิ้ม การดูแลต้นง่ายขึ้น ดินดีขึ้น ผลผลิตดีขึ้น จากใจนะครับ รู้สึกดีใจมากๆเลยครับ ที่รู้จักกับผลิตภัณฑ์ของทุเรียนยิ้ม
ในระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมาปุ๋ยทุเรียนยิ้มได้พิสูจน์แล้วว่าดูแลเกษตรกรและทำกำไรให้เกษตรกรได้จริงค่ะ ไว้ใจให้ปุ๋ยทุเรียนยิ้มดูแลสวนของคุณสิคะ